นิตยภัตจริงๆแล้วตอนแรกไม่ได้เริ่มจากการให้เงินนะครับแต่นิตยภัตตอนแรกเนี่ยแรกสุดเลยให้เป็นอาหารก่อนครับ จากความหมายแรกที่เราเล่าให้ฟังในเคสที่เป็นความหมายจากพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถานนั่นเองความน่าสนใจก็คือว่าในช่วงเวลานั้นครับมีหนังสือคำให้การชาวกรุงเก่ามีการบอกนะครับว่าในแผ่นดินสมัยสมเด็จพระมหาธรรมราชานั้น มีการพระกรุณาโปรดเกล้าครับให้สังฆารีนิมนต์พระสงฆ์ครับเข้าไปพระราชทานอาหารบิณฑบาตในเวลาเช้าและเวลาฉันเพล100 รูปที่พระบรมมหาราชวังเป็นประจำนะครับจุดเริ่มต้นเนี่ยมาจากการถวายภัตตาหารเช้ากับเพลนะครับเพราะฉะนั้นแรกสุดนิตยภัตไม่ได้มาในรูปแบบของเงินครับแต่มาในรูปแบบของการที่มีการให้ความช่วยเหลือทางด้านค่าอาหารซึ่งมีความจำเป็นเพราะอันนี้ก็จัดอยู่ในกัปปิยภัณฑ์อย่างหนึ่งเหมือนกันครับแต่ทีนี้ครับในโมเดลต่อมาคือนอกจากที่ว่าจะมีการให้เป็นอาหารแล้วเนี่ยในหลังๆมาครับในสมัยของสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีครับก็มีการปฏิบัติธรรมเนียมจากสมัยของสมเด็จพระมหาธรรมราชานะครับแต่เนื่องจากว่ากิจการของศาสนามีความเติบโตมากขึ้นมีพัฒนาการที่ดีมากขึ้นจึงทำให้นอกจากจะมีการมอบอาหารนะครับซึ่งเป็นอาหารเช้าและช่วงเวลาฉันเพลเนี่ยนะครับยังมีอีกก้อนหนึ่งที่จะให้ก็คือเป็นเงินเบี้ยหวัดนั่นเองครับแต่เบี้ยหวัดก้อนนี้ไม่ได้ให้เป็นรายเดือนนะครับในยุคแรกของนิตยภัตเป็นการให้อาหารแก่พระฮะพร้อมกับเงินรายปีให้แก่พระภิกษุครับซึ่งต่อมาครับในสมัยของรัตนโกสินทร์ครับคือในสมัยของรัชกาลที่1นั้นก็ปรากฏว่านิตยภัตนั้นมีอยู่2ประเภทนะครับประเภทแรกของนิตยภัตครับคือเป็นการถวายภัตตาหารในช่วงเช้าและก็ฉันเพลอันนี้เป็นอย่างแรกนะครับและอีกอย่างหนึ่งครับก็คือเป็นการถวายเงินรายเดือนนั่นเองซึ่งในสมัยของรัชกาลที่1นะครับมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบการให้ครับจากการถวายเงินรายปีใช่ไหมครับแต่เนื่องจากว่าค่าใช้จ่ายทางด้านศาสนาเนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นแค่ปีละครั้งไงครับมันเกิดขึ้นในทุกๆเดือนนะครับเพราะฉะนั้นรูปแบบการจ่ายเงินจึงทำให้มีการปรับเปลี่ยนจากรายปีมาเป็นรายเดือนในสมัยรัชกาลที่1ครับแต่ทีนี้มันมีคำที่น่าสนใจครับก็คือว่าในช่วงสมัยรัชกาลที่1กับสมัยรัชกาลที่2เนี่ยสิ่งที่น่าสนใจก็คือว่าพระสงฆ์ครับที่ได้รับพระราชทานสมณศักดิ์และพระพิธีกรรมเขาจะเรียกว่าพระจตุรเวทหรือพระจตุเวทครับคือพระสงฆ์ที่ถูกนิมนต์ให้มาสวดจตุรเวทที่หอศาสตราคมที่พระบรมมหาราชวังทุกวันพระตลอดปีครับหมายความว่าทุกครั้งที่พระภิกษุมาสวดที่หอพระศาสตราคมจะได้นิตยภัตที่เป็นทางภัตตาหารและเงินกันด้วยนั่นเองครับเพราะฉะนั้นช่วงแรกของนิตยภัตนะครับจะทำหน้าที่อยู่2อย่างคือให้ในรูปแบบของการถวายภัตตาหารรวมถึงการถวายในรูปแบบของเงินซึ่งเปลี่ยนจากรายปีมาเป็นรายเดือนในสมัยรัชกาลที่1นั่นเองครับ